การแผ่เมตตา
ต่อไปจะเป็นการแผ่เมตตานะครับ คนพนมมือขึ้นนะครับ พร้อมแล้วแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เพื่อทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวราโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
โหนตุ
โหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาท
ไม่ได้พยาบาท
เบียดเบียน
เบียดเบียน
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันเลย
อนีคาโหนตุ
อวิกาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่ามีการทุกข์ใจทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอาตานัง
ปริหารันตุ
อภิกาหาตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
สุขกายสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้ตายแบบพ้นไป
ทั้งสิ้นเถิด
จากสิ่งเถิด